สวัสดีครับ ผมทอฟฟี่นะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันดีกว่าครับ มาคุยกันอีกแล้ว วันนี้ผมอยู่ในรถอีกหนึ่งคันครับ ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์การได้ทดลองขับในรถรุ่นนี้นะครับสำหรับรถรุ่นนี้ก็คือ The New Subaru Forester ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ผมอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับสำหรับ New Forester เนี่ยจริงๆเขาเปิดตัวในเจนนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ตัว All New นะครับ มันเป็นประมาณ Big Minor Change อะแต่ว่ามันก็มีการเปลี่ยนในหลาย ๆ จุดไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา หรือว่าฟังก์ชัน ออปชันเทคโนโลยีต่าง ๆ ในรถเนี่ยเขาปรับใหญ่เลยนะครับ คือสำหรับ Forester เนี่ยเพื่อน ๆ อาจจะเคยเห็นบนท้องถนนกันหลายคันนะครับ ก็คือในเจนเนี้ยมันจะเปิดตัวก็จะ ห้า ปีแล้วครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือช่วงปลายปีที่ผ่านมาประมาณช่วง สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ ทาง Subaru ก็เลยทำการ Big Minor Change เจ้า Forester ใหม่ คันนี้ขึ้นมา ก็มีหลายจุดที่น่าสนใจครับ ผมก็เลยลองนำเจ้านี่มาทดลองขับดูครับ แต่ก็ต้องบอกว่า ในปัจจุบันนี้เราอาจจะยังเห็นในตัว Minor Change บนถนนเนี่ยยังไม่มากเท่าไหร่นะ ก็ตอนนี้เหมือนเขากำลังเร่งระบายตัวเก่าเราจะเห็นครับสำหรับป้ายแดงของเจ้า Subaru ตัวเดิมเนี่ยโอ้โหเต็มถนนเลยตอนนี้ถ้าใครเห็นนะครับ ก็ไม่ว่าเป็นแคมเปญโปรโมชั่นอะไรก็ถ้าเกิดใครสนใจก็อาจจะต้องลองไปสอบถามตามศูนย์ใกล้บ้านนะครับ ทีนี้เรากลับมาที่เจ้าตัวใหม่กันดีกว่า ตัวใหม่เนี่ยหลังจากเขาเปิดตัวไปเมื่อปลายปีก็ต้องเล่าแบบนี้ครับว่ามันเป็นจังหวะที่อาจจะบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ข่าวข่าวของเขาจะค่อนข้างเงียบไปสักนิดครับ เพราะอะไรครับ เพราะตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยเทรนด์ของอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยมันไปทางรถไฟฟ้ารถ อี วี หรืออย่างน้อยก็ต้องเป็นรถไฮบริดที่คนให้ความสนใจ ซึ่งเท่านั้นยังไม่พอในช่วงปลายปีที่ผ่านมานี่ โอ้โห ค่ายรถต่างๆ โดยเฉพาะแบรนด์จีนนะครับระดมเปิดตัวรถโมเดลใหม่ๆ รุ่นใหม่ๆ ที่เป็นรถไฟฟ้ากันอึกกระทึกครึกโครม เพราะฉะนั้นข่าวข่าวของเจ้า Subaru เนี่ยที่เขาเปิดตัวเจ้า Big Minor Change คันนี้มันเลยดูจะเงียบหายไปสักนิดหนึ่งทั้งๆที่มันเป็นรถที่ดีนะครับอ่าแล้วทีนี้วันนี้ผมได้มีโอกาสนำเจ้าเนี่ยมาทดลองขับแบบยาวๆเลยมาใช้ชีวิตอยู่กับมันเนี่ย ผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่าเจ้า The New Forester คันนี้มันมีข้อดีข้ออาจจะด้อยกว่าคู่แข่งยังไงนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าเจ้า New Forester คันนี้เขาเปิดออกมาด้วยกัน สอง รุ่นย่อยนะ เป็น สอง เกรดนะครับ ก็คือ Forester สองจุดศูนย์ ไอ แอล EyeSight นะครับ แล้วก็ Forester สองจุดศูนย์ ไอ เอส EyeSight ซึ่งตัว S เนี่ยเป็นตัวท็อป ราคา หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งคันนี้ที่ผมนำมาทดลองก็คือเป็นตัว S นะครับ ในขณะที่ตัวรองเขาราคาเขาจะถูกกว่า หนึ่งแสน ทาง Subaru บอกไว้แบบนี้ครับว่า สอง รุ่นย่อยนี้จริงๆสิ่งที่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญในราคา หนึ่งแสน บาทเนี่ย ก็คือพวกการตกแต่งต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นความดูหรูหราพรีเมียม หรือแต่ออปชั่นบางจุดที่อาจจะมีปรับให้มันลดลงเล็กน้อยครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่ปรับคือระบบความปลอดภัย ซึ่งกลุ่มเป้าหมายของตัว L เนี่ยซึ่งเป็นตัวรองเนี่ยตัวนั้นเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ กลุ่มเป้าหมายของเขาคือคนที่ต้องการขับรถที่สมรรถนะดีครับ แต่อาจจะไม่ได้ต้องการความหรูหราหรือแต่งเต็มออปชั่นอะไรขนาดนั้น แต่ระบบความปลอดภัยต่างๆ คือตัวเดียวกัน พอพูดถึงระบบการช่วยเหลือการขับขี่แบบอัตโนมัติ หรือระบบความปลอดภัยของ Subaru เนี่ยใน Forester ในตัวเดิมครับเขาจะเรียกว่า EyeSight แต่ตัวนั้นจะเป็นเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ อ่ามันก็จะอยู่ในตัว Forester ตัวเดิมกับตัวใน Subaru เอ็กซ์ วี ในขณะที่ตัว Big Minor Change คันนี้คือตัว Subaru Model Year สองพันยี่สิบสาม เขามีการอัปเกรด EyeSight ตัวนี้ครับ ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดคือเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ แล้วเป็นเวอร์ชันที่ทันสมัยที่สุดของ Subaru ครับ ซึ่งมันถูกติดตั้งอยู่ใน Subaru Outback แล้วก็ Subaru ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ ที่เพิ่งเปิดตัวไปในประเทศไทยเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วเช่นกันนะครับ ซึ่งตัว EyeSight สี่จุดศูนย์ เนี่ยเขามีการอัปเกรดให้มันทำงานดีมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งทำงานร่วมกับกล้องตัวสเตอริโอด้านหลังกระจกมองหลังเนี่ยเป็นกล้องสเตอริโอคู่นะครับ ก็คือทำงานให้มันมีการจับได้เนียนขึ้น แล้วก็ จับมุมต่างๆ องศาเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเยอะพอสมควรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระยะไกลที่จับเนี่ย ถ้าในตัว สี่จุดศูนย์ มันจับได้ไกลถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรนะครับ ถ้าเป็นตัว สามจุดศูนย์ มันจับได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เมตร ประมาณนั้น ในขณะที่มุมกว้างเนี่ยปรับจับได้กว้างถึง หกสิบสาม องศา ตัวเดิมอยู่ที่ สามสิบห้า องศาเองครึ่งๆเลยนะครับ แล้วก็ในมุมแนวตั้งนี่ก็จับได้ถึง สิบเก้า องศานะ ในขณะที่ตัวเดิมอยู่แค่ เก้า องศาเท่านั้นเอง แล้วก็คือสิ่งที่ผมสัมผัสได้หลังจากทดลองขับนะครับ ระบบ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go ของเขาที่เพิ่มเข้ามาใน เวอร์ชั่นใหม่เนี่ย ทำงานเนียนมากนะสำหรับในรถในคลาสกลุ่มเดียวราคาประมาณล้านต้นๆถึงล้านกลางๆเนี่ยผมว่า ตัว Cruise Control ของเขาทำงานได้เนียนและเสถียรมากๆนะครับ เรียกว่าไม่น้อยหน้าและอาจจะขี่เพื่อนๆด้วยซ้ำนะทำงานดีมากๆ ผมชอบจริงๆสำหรับตัว Adaptive ของเขานะครับ ในส่วนของขุมกำลังของ Forester เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเหมือนแบรนด์ของเขาอยู่แล้วครับ ก็คือเป็นเครื่องยนต์บ็อกเซอร์นะครับ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ความจุก็คือ หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบห้า ซีซี ประมาณนี้ ให้กำลังแรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นิวตันเมตร ถ้าเรามองที่ตัวเลขแรงม้าเนี่ย เราจะพบว่าเขาดูจะน้อยกว่าเพื่อนๆในในกลุ่ม ก็ไม่ว่าจะเป็น ซี อาร์ วี ที่ก็ตอนนี้ถ้าเป็นเทียบกับเครื่องเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบด้วยกัน เป็นเครื่องเบนซินด้วยกันนะ เราไม่เทียบกับไฮบริดของเขานะครับ ของ ซี อาร์ วี อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ในขณะที่ถ้า ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ได้เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ เบนซิน ก็จะประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านิดๆ เราจะเห็นเลยครับว่าแรงม้าเขาเสียเปรียบนะ แต่สำหรับ อัตราเร่งหรือการขับขี่เนี่ย ถ้าเราไม่เทียบกันแบบตัวต่อตัวหรือปอนต่อปอนเนี่ย เราขับเฉพาะมาโฟกัสเฉพาะที่รุ่นเขาเนี่ย เราจะพบว่าด้วย body ของเขาที่เป็นรถทรง เอส ยู วี เนี่ย ที่มันจะต้องแบกน้ำหนักหรือแบกทรงรถที่มันค่อนข้างยาวเนี่ย มันไม่ได้มีความอึดอัดยืดยาด ให้ได้เห็นเลยนะครับ โดยเฉพาะเขามีโหมดที่เป็นโหมด เอส ไอ Drive นะครับ ซึ่งเป็นโหมดที่ใช้ในการขับขี่ อันนี้เป็นโหมดปกติในการขับก่อนนะ ก็คือถ้าเป็น S เนี่ยมันก็เป็นโหมดที่มีความสปอร์ต มันก็จะกระฉับกระเฉงแบบอย่างเห็นได้ชัดครับ แต่ถ้าใช้งานปกติก็ใช้เป็นโหมด I คือโหมด Intelligent ก็คือเป็นโหมดใช้งานทั่วไป ก็จะ มีอัตราบริโภคน้ำมันที่ประหยัดขึ้นมานิดหน่อย พอพูดถึงเรื่องอัตราบริโภคน้ำมันแล้วก็ต้องบอกว่า ก็ต้องเข้าใจอย่างครับว่ารถ Subaru เป็นรถที่เน้นสมรรถนะนะ แม้แต่การขับเคลื่อนของเขาที่เป็น Symmetrical All Wheel Drive คือการขับสี่ตลอดเวลาและเป็นขับขี่แบบสมมาตรเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะถามหาความประหยัด จากรถ Subaru เนี่ย ผมว่าคุณไม่ใช่แฟน Subaru ตัวจริง เพราะว่าถ้าเกิดคนสนใจรถ Subaru เนี่ยหรือรักในแบรนด์ก็คือจะชอบในสมรรถนะของมันครับ ซึ่งการขับขี่เป็นสิ่งโดดเด่น เป็นสิ่งเชิดหน้าชูตาของเขาอยู่แล้วนะครับ อัตราบริโภคน้ำมันโรงงานเคลมอยู่ที่ประมาณ สิบสาม กว่าๆกิโลเมตรต่อลิตร แต่ถ้าผมใช้งานจริงๆในต่างจังหวัดในการวิ่งทางยาวๆนะครับ แบบรถไหลๆยาวๆไม่ติดเนี่ย ผมไปถึง สิบสี่ ถึง สิบสี่จุดห้าจุดหก กลางๆ ได้ประมาณนี้แบบเต็มที่เลย แต่ถ้าวิ่งในเมืองเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็นั่นแหละครับ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ ประมาณ เจ็ด ประมาณ หก ประมาณ เจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ประมาณนี้แบบติดหนักๆนะ ก็จะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็เชื่อว่าเหมือนที่บอกครับ สาวกซูบี้เขามองกันที่สมรรถนะครับ ถ้าคุณมองน้ำมันคุณไม่ใช่แฟนตัวจริงหรอกครับ ส่วนความเร็ว ผมไม่ได้ลองที่ความเร็วสูงสุดนะครับ แต่ว่าจากการที่ลองขับแบบอัดจริงๆเนี่ย ความเร็วในโหมดของสปอร์ตคือโหมด S เนี่ยเขาพุ่งทะยานไปแถวๆราวๆประมาณสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็จะเริ่ม ไต่ช้าขึ้นเรื่อยๆแล้ว แต่ช่วงจากศูนย์ขึ้นไปจนถึงวิ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ย สบายๆครับ แรงบิดความพุ่งทะยานเนี่ยมามีให้เห็นครับ อาจจะไม่ได้พุ่งขนาดปรูดปราดนะ แต่ว่าความเร็วไต่ขึ้นเรื่อยๆ แบบไม่อืดครับ ไต่ขึ้นอย่างเร็วพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แต่เมื่อไปแตะเกือบเกือบหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ย อ่ะ อันนี้จะเริ่มมีอาการอืดๆให้เห็นแล้วครับ ช่วงล่างของ Forester จะเป็นแบบอิสระสี่ล้อนะครับ ด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็นแบบ Double Wishbone ช่วงล่างของเขาทำงานกับระบบขับสี่ต้องบอกว่าให้ความมั่นใจแล้วก็ต้องบอกว่าดีเยี่ยมครับสำหรับการเกาะถนนอันนี้ต้องต้องชื่นชมครับว่าถ้าในคลาสเดียวกันผมเชื่อว่าเขาไม่น้อยหน้าใครอีกเหมือนกันนะสำหรับระบบขับเคลื่อน และเขาถือว่าเป็นจุดขายของ Subaru แทบทุกรุ่นอยู่แล้วนะซึ่งถ้าใครได้สัมผัสหรือเป็นสาวกของเขานะ ซึ่งจริงๆแล้วหลังจากผมได้ได้ขับ Subaru ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ขับ Outback มานะครับ Outback นี่ราคาเกือบสามล้านนะแต่ก็ ช่วงล่างวัสดุภายในคือหรูหราพรีเมียม เมื่อตอนนี้ครับผมนำเจ้า Forester ซึ่งราคา หนึ่งจุดห้าห้า ล้านเนี่ยล้านกลางๆเนี่ย ก็ต้องบอกว่าช่วงล่างเขาก็ไม่ได้แบบยิ่งหย่อนไปกว่า Outback นะ วัสดุภายในอาจจะไม่ถึงขนาดหรูหราเท่านะครับ แต่งานประกอบเนียนวัสดุหลายๆจุดดีเทียบ คือไม่แพ้คู่แข่ง แล้วก็ตัวนี้ครับอยากจะบอกว่าเป็นตัวที่ผลิตในประเทศไทยด้วยนะครับ ราคาเขาเลยทำมาได้ที่เท่านี้นะ ในราคาที่น่าสนใจทีเดียวสำหรับเจ้า Subaru คันนี้ สิ่งที่ปรับเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดภายนอก ก็คือรูปร่างหน้าตาด้านหน้า เราจะเห็นเลยครับว่าเขาปรับจากตัวเดิมไป เยอะแทบจะแบบเปลี่ยนไปเลยนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นส่วนกระจังหน้าไฟหน้า ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ซึ่งถ้าเป็นตัวรองก็คือตัว L เนี่ยไฟตัดหมอกจะได้เป็นแบบหลอดนะครับ แล้วก็กระจังหน้าก็จะเป็นอีกแบบนึง เราก็ไม่ได้มีการตกแต่งพวกโครเมียม เราก็จะเห็นครับถ้ามองแบบมองจริงๆในรายละเอียดเราก็จะเห็นความแตกต่างกันอยู่ แต่ก็แค่นั้นครับ แค่การตกแต่งนิดหน่อย แต่ระบบ EyeSight ที่บอกว่าผมชอบมากการทำงานอันของเขาค่อนข้างฉลาดนะ อันนี้ยังอยู่ทั้งสองรุ่นย่อยเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่าเขาให้มาดี แล้วก็ขอกลับมาที่ระบบ Adaptive Cruise Control อีกอย่างที่ผมชอบ คือเขามีระบบติดตามคันหน้า ตอนที่ผมได้ลอง test ที่สนามตอนที่เขาเปิดตัวนะครับ ก็คือทางทีมวิศวกรเขาเรียกมันว่าระบบขีปนาวุธนะ อ่า คืออะไรครับ คือปกติรถจับคันหน้าเนี่ย ถ้าแบบ Adaptive แบบทั่วไปก็คือจับความเร็วครับ รถช้าคันหน้าช้าเราช้าตามคันหน้าเบรก ถ้าบางคันคันหน้าเบรกก็เบรกให้ด้วย อ่า เหมือนซูบารุคันนี้ก็เป็น Stop and Go คันหน้าเบรกเราเบรกให้ด้วย พอคันหน้าไปเราไปด้วย แต่ระบบขีปนาวุธของเจ้า Forester คันนี้คือยังไงครับ คือถ้ารถคันหน้าเนี่ยวิ่งอยู่ในเลนเนี่ย เราจับคันหน้าปุ๊บเนี่ยเหมือนเราล็อกเป้ามาเลยครับ ความเร็ว เวลาเขาเบรก เวลาเขาเร่ง เวลาเขาเข้าโค้งครับ เรียกว่าเจ้า Forest คันนี้วิ่งตามเป็นเงาเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าผมได้ลองใช้ระบบเนี้ยบนถนนจริง โอเค ไม่ใช่ว่าเราจะปล่อยมือนอนหลับ หรือ นั่งไขว่ห้างอ่านหนังสือมันคงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องประคองดูสถานการณ์ต่างๆรอบตัวไปด้วย เพียงแต่ว่าเราไม่ต้องเกรงมือ ไม่ต้องเกรงคันเร่ง เพราะว่ารถมันมีระบบในการช่วยขับแบบอัตโนมัติ คือตามคันหน้าเป็นเหมือนขีปนาวุธครับ อันนี้ใช้งานได้ดีในทางยาวๆที่รถไม่ได้แบบเยอะมากเกินไปนะ เพราะถ้ารถเยอะเนี่ยมันอาจจะมีเหตุฉุกเฉินเหตุกระทันหันจริงๆ ซึ่งอันเนี้ย เออโดยระบบมันก็ไม่สมควรนะ เราควรจะเป็นคน control รถนะครับ ซึ่งมันจะชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คืออะไรก็ตามที่เป็นระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับบนโลกใบนี้ ขึ้นอยู่ว่ามันทำงานได้ละเอียดแค่ไหน แต่สำหรับในตัว EyeSight สี่จุดศูนย์ เนี่ย ผมถือว่า Subaru มาไกลมากๆนะ ถ้าเทียบกับแบรนด์คู่แข่งอื่นๆนะครับ อ่า โดยเฉพาะในคลาสเดียวกันในราคาไล่เลี่ยกัน ต้องบอกว่า Subaru มาไกลมากๆแล้วครับ คือระบบ EyeSight ทำงานได้ดีจริงๆ ข้อนี้คือผมต้องบอกว่าเขาเป็นจุดเด่นสุดๆ และขอชื่นชมในส่วนของระบบ EyeSight สี่จุดศูนย์ ในตัว Forester คันนี้ครับ สิ่งหนึ่งที่ Forester ให้มาแล้วดีเลยก็คือเขามีกล้อง สามร้อยหกสิบ มาแล้วนะ ในขณะที่ตัว Subaru Outback เนี่ยที่ตัว สอง ล้านกว่า สอง ล้านปลายเนี่ยยังไม่มี สามร้อยหกสิบ มาให้นะ แต่ Forester ตัวนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ มาให้ กล้องก็ชัดพอสมควรครับ ไม่ได้ชัดมากเหมือนรถยนต์จากจีนในปัจจุบัน แต่ก็คือมีความคมชัดในระดับที่มองเห็นได้ดีอะครับ แต่ที่ผมยังไม่เข้าใจถึงการใช้งานของมันจริงๆ แม้ว่าจะใช้งานของมันอยู่หลายวัน แล้วก็พยายามทำความเข้าใจว่าเขาต้องการออกแบบมาให้ใช้ประโยชน์แนวไหนนะครับ คือกระจกมองข้างฝั่งซ้าย คือกระจกเต็มเต็มบานของกระจกมองข้างเนี่ย ถ้าเป็นปกติเราก็จะมองเห็นรถว่าเวลารถอยู่ด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าของ Subaru เนี่ยเขาจะมีแบ่งติ่งไว้ด้านนอกครับ ประมาณหนึ่งในสี่ของกระจกอ่ะเขาเหมือนจะทำให้มันเป็นกระจกโค้งเหมือนอยากจะให้มันเห็นองศาเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่มันกลายเป็นว่ามันมันค่อนข้างมันมันจะหลอกสายตาที่มุมมุมตานิดนึงอ่ะ ซึ่งผมก็ไม่รู้สึกว่ามันมันใช้ประโยชน์จากตัวมันได้ยังไงนะครับ ซึ่งก็ยังไม่เข้าใจจนปัจจุบัน ซึ่งถ้าให้เลือกได้เนี่ย ขอเป็นแบบเรียบๆธรรมดาเหมือนกระจกฝั่งขวาของคนขับเนี่ย มันน่าจะดีกว่า อย่างเงี้ยมันจะดูหลอกๆตาเป็นดูเป็นคลื่นนะครับ เมื่อเมื่อรถหรือวัตถุมันอยู่ในพื้นที่ของกระจกนูนนะครับ มันจะดูเป็นคลื่นๆซึ่งผมก็ยังนึกไม่ออกนะครับ ว่ามันช่วยอะไรนะครับสำหรับผมผมไม่ชอบนะครับ แต่พอมาพูดถึงกระจกมองข้างเราก็จะเห็นสิ่งหนึ่งที่ถูกติดตั้งอยู่ก็คือ blind spot monitoring สำหรับมองรถในมุมอับ หรือมองวัตถุในมุมอับ ซึ่งถ้ารถโดยทั่วไปที่เราเห็นนิยมกันเนี่ย มันก็จะถูกฝังไว้ในกระจกเลยนะ แต่ของ Subaru เนี่ย มันก็จะถูกติดตั้งไว้ที่ด้านในของกระจกมองข้าง ซึ่งผมชอบมากกว่าที่มันติดอยู่ในกระจกนะ มองอยู่ในกระจก อยู่ในที่ก้านกระจกอย่างเงี้ย มองชัดดีครับ มันมันเห็นชัดดีอ่ะ เออ เวลามันมีอะไรเข้ามา มันมันสายตามันเห็นแบบฉับไวมากกว่าที่ไปติดอยู่ที่มุมนอกกระจกนะครับ อันนี้ชอบอยู่ใน Outback เหมือนกัน ซึ่งผมก็ตอนนั้นผมก็ชอบแบบนี้แหละ แล้วใน Forester ก็ใช้แบบเดียวกันด้วย ดีจริงๆ และสิ่งหนึ่งที่ข้างในอ่ะเรากลับมาที่ดีไซน์ภายในนะครับ วัสดุภายในของเขาเนี่ย เป็นวัสดุที่ค่อนข้างดีและงานประกอบปานี่เลยครับ วัสดุเป็นบุนุ่มแทบทุกจุดนะครับ แต่จะมีด้านหลังที่เป็นประตูหลังที่แอบจะแฝงๆเป็นวัสดุแข็งป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ก๊อกแก๊กนะป๊อกแป๊กคือแข็งแบบเคาะแล้วก๊อกแก๊กก๊อกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเนี่ยครับแต่ด้านข้างเนี่ยเป็นวัสดุแบบดีเลยบุนุ่ม แล้วก็งานประกอบดีครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมชอบก็คือจอกลางด้านบนของคอนโซลหน้าของเจ้า Forester ถ้าใครนึกออกแล้วถ้านึกถึงพวกรถจี๊ปรถ Land Rover สมัยก่อนที่เป็นรถสายลุยเข้าป่าเนี่ยเราจะเห็นมันจะมีเกจสามตัวเหมือนสามเกลออยู่ด้านบนคอนโซลหรือเป็นแผงไว้วัดระดับน้ำระดับองศาของรถนะครับความเอียงความลาดเอียงเนี่ยคือเขาดีไซน์คล้ายๆแบบนั้นแล้วมันฝังอยู่ในคอนโซลนะตรงนี้ผมชอบผมว่ามันสวยแล้วมันมีชั้นเชิงในงานดีไซน์อ่ะคือตรงนี้จุดนี้ตอนที่ผมเห็นครั้งแรกผมชอบแต่ยังไม่ได้ใช้งานพอยืมมาทดสอบแล้วมาลองใช้งานอ่ะหน้าจอคมชัดครับภาพสวยสีสันสวยด้วยแล้วก็โอ้โหชอบดีไซน์ตรงนี้ตรงนี้ผมชอบจริงๆดีไซน์ภายในถ้าไม่นับถึงขนาดความกว้างนะ ผมว่าดีไซน์ภายในของ Forester เนี่ยผมชอบมากกว่าในตัว Outback ในตัวรุ่นพี่ของเขาอีกนะมันมันดูสปอร์ตดีอ่ะเพียงแต่ว่าภายในที่ผมอาจจะยังไม่ชอบนิดนึงคือมันเป็นดำล้วนถ้าเขามีสีสันมาตัดตัดนิดนึงมันจะทำให้ยิ่งดูมีราคายิ่งดูแพงแล้วก็ดูสวยมากขึ้นแต่ก็คิดว่าเขาคงอยากให้มันสปอร์ตจ๋าไปเลยก็คือดำมันไปทั้งหมดเลยแล้วกันทั้งคอนโซลทั้งเบาะทั้งแผงข้างไม่ต้องมีอะไรมาเจือปนอ่ะเรียกว่าดำเมี่ยมเลื่อมไปเลยแล้วกันนะครับแต่แต่สำหรับผมนะก็คือมีสีมาตัดนิดนึงสีส้มสีแดงสีน้ำเงินเหมือนของ Subaru เขาอ่ะตัดเดินได้ตัดอะไรโอ้โหรับรองเลยหรูขึ้นอีกเยอะครับแน่ตรงนี้น่าเสียดายทีนี้มันจะมีโหมดการขับอีกแบบหนึ่งสำหรับใน Subaru Forester นะครับเมื่อกี้ผมบอกไปว่าการขับขี่เนี่ยมันมีโหมด เอส ไอ Drive ก็คือเป็นโหมดขับแบบเหมือนโหมดสปอร์ตในรถทั่วไปแล้วก็โหมด Intelligent ก็โหมด Normal ในรถทั่วไปแหละแต่เขาจะมีโหมดสำหรับลุยครับซึ่งเป็นโหมดพิเศษขึ้นมาทาง Subaru เรียกว่า X Mode ที่ถูกติดตั้งอยู่ในเจ้า Forester ซึ่งมันก็มีตั้งแต่รุ่นเดิมมาเพราะใน X Mode เนี่ยเขามีการพัฒนาเริ่มต้นครั้งแรกมาก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะก็หลายปีนะครับแล้วก็ปรับปรุงพัฒนามาเรื่อยๆจนมาเป็นในปรับปรุงรุ่นล่าสุดก็มาอยู่ใน Forester คันนี้แต่นี่แหละครับเป็นหนึ่งจุดที่แตกต่างกันระหว่างรุ่น S กับรุ่น L ครับก็คือรุ่นท็อปกับรุ่นรองคือในตัวของรุ่นรองเนี่ยมันจะเป็นตัว X Mode แบบธรรมดาก็คือปรับได้ลุยโคลนลุย snow ลุยหิมะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ได้ครับแต่เมื่อมาเป็นตัว S ตัวท็อปเนี่ยเขาจะเรียกมันว่า Special X Mode คือมันมีความปรับได้ละเอียดมากขึ้นเป็นการลุย snow ลุยแบบลึกลุยโคลนแบบลึกลุยลุยแบบลุยได้หนักขึ้นนะครับก็คือตรงนี้จะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนในฟังก์ชันการใช้งานนะก็ขึ้นอยู่ว่าถ้าคุณไม่ได้ใช้ลุยคุณใช้รถทั่วไปแต่ต้องการระบบ EyeSight ที่เป็นเทคโนโลยีช่วยขับอัตโนมัติเนี่ยตัวนี้เป็นเวอร์ชันเดียวกันงั้นคุณซื้อตัวรองได้เลยแต่ถ้าเกิดคุณเป็นสายลุยเข้าป่าลุยจริงลุยจังสองรุ่นระหว่างรุ่นท็อปกับรุ่นรองเนี่ยมีการลุยได้ที่แตกต่างกันนะครับในรุ่นท็อปจะมี Special X Mode ที่ขับเคลื่อนแบบสี่ล้อที่ลุยเข้าไปในป่าลุยทางที่ยากลำบากทุรกันดารได้ดีกว่ารุ่นรองนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นจุดอีกหนึ่งจุดที่อาจจะต้องพิจารณา อีกหนึ่งจุดที่ผมชอบ โหชมเยอะไปหมดเลยนะ แต่ไม่รู้นะสำหรับผมผมรู้สึกว่า Forester มันเป็นรถที่ไม่ได้หวือหวา แต่ถ้าใครได้ลองขับหรือใครสถาปนาเต็มสาวกซูบี้แล้วอ่ะ คุณไปถามได้เลยครับทำไมคุณรักรถ Subaru เพราะระบบการขับขี่ ฟังก์ชันการขับขี่ของ Subaru เนี่ยเขาทำออกมาได้ น่าประทับใจจริงๆนะครับ โดยเฉพาะช่วงล่างของ Forester คันนี้ก็เช่นกัน เขามีการปรับจูนใหม่ครับ มันขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลนะ เอาจริงๆ ทั้งที่มันเป็นรถสายลุยนะครับ มันเป็นรถที่ใช้ชื่อว่า Forester ครับ เป็นรถที่ได้ฉายาว่าเจ้าป่า เขาต้องการให้มันเป็นรถสายลุยครับ แต่เมื่อคุณมาใช้งานในเมืองเนี่ย คุณพาเจ้าป่าเข้าเมืองเนี่ย ก็ไม่เคอะเขินครับ มันวิ่งได้อย่างนุ่มนวลเลย ช่วงล่างทำงานได้ดีและนิ่งมากๆนะครับ วันนี้ก็ต้องยอมรับว่าผมเนี่ยนำเจ้านี่มาทดลอง ผมไม่ได้เอาไปลุยป่าไม่ได้เอาไปหรอกครับ ผมลองมันมาใช้งานในเมือง เพราะจริงๆ คนที่จะซื้อ รถสักคันที่เป็น Forester เนี่ย คงไม่ได้เอาไปลุยป่าเป็นกิจวัตรสายหลักหรอกครับ ถ้าสายหลักคงไป โฟร์ wheel ที่เป็นรถกระบะเครื่องดีเซลกันซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้าเกิดเรียกว่าลุยบ้างเป็นกิจกรรมกางเต็นท์หรืออะไรจริงๆอ่ะถึงจะใช้เป็นครั้งคราว แต่ถ้าเกิดใช้งานหลักผมเชื่อว่าเขาใช้ในเมืองครับ ผมได้เข้าไปเจออยู่ในกระทู้กระทู้หนึ่งนะครับเขาถามถึงว่าทำไมรถไฟฟ้าหรือรถรุ่นใหม่ๆสมัยนี้ทั้งๆที่เทคโนโลยีอะไรต่างๆมันดีขึ้นแล้วทำไมถึงได้ต้องมีระบบช่วยขับอะไรต่างๆมากมายจนบางทีมันน่ารำคาญ น่าสนใจไหมครับคำถามนี้ ก็น่าสนใจนะครับคำถามคือทำไมถึงได้ต้องมีระบบอะไรเยอะแยะมากมายแต่ทำไมระบบเหล่านั้นน่ารำคาญ นั่นเป็นเพราะว่าคนที่ตั้งกระทู้เขาอาจจะเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีหรือเปล่าครับกับเทคโนโลยีเหล่านั้น นี่ครับเกิดคำถามว่าระบบทำงานไม่เสถียรหรือเปล่าหรือว่ายังไง ในขณะที่ผมจะบอกว่าใน Subaru คันนี้นะครับก็มีระบบเหล่านั้นเต็มเลยนะไม่ว่าเป็นการรักษารถให้อยู่ในเลนการป้องกันการชนหรือการเตือนการชนด้านหลังอะไรก็ตามนะครับก็คือมีให้ปกติตามยุคสมัยนะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่พบคือความน่ารำคาญของการทำงานของมันครับ ผมเคยเจอรถที่มีระบบเหล่านี้เหมือนกันโดยเฉพาะรถรุ่นใหม่ๆหรือรถ อี วี ใหม่ๆเนี่ยระบบเหล่านี้ทำงานเตือนกันแบบ ชงเช้งชงเช้งเตือนกันแบบโฉงฉางมากๆเลยนะครับคือบางทีเตือนจนเราระแวงจนเรากลัวไปหมดว่ามันมีอะไรเข้ามาในตัวรถเราใกล้ๆตัวรถหรือเปล่าจนเราระแวดระวังระแวงจนเกินไปครับจากการที่มันจะเตือนมันกลายเป็นการข่มขู่ซะมากกว่า แต่ในขณะที่ในตัวการเตือนระบบต่างๆของ Subaru เนี่ย มันทำงานเป็นการเตือนจริงๆอะครับคือมันไม่ได้ทำให้เราดูตกใจหรือกลัวเกินไปอะครับแต่มันทำให้เราได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องระวังเราต้องโฟกัสเป็นพิเศษรอบๆรถเรามีอะไรหรือเปล่าซึ่ง มันเหมือนมันเป็นการเตือนแบบพอดีพอดีอะครับไม่ต้องเตือนอะไรให้มันมากเกินไปในบางอย่าง เรียกง่ายๆคือมันดูมีความทำงานได้ถูกต้องและแม่นยำมากกว่านั่นเองเพราะฉะนั้นผมจึง ตอบกระทู้ นี้ได้ว่า ระบบอย่างต่างๆที่เข้ามาในการช่วยเตือนในการทำให้ปลอดภัยเนี่ยมันไม่ได้น่ารำคาญหรอกครับเพียงแต่ว่า คุณอาจจะไปเจอในรุ่นรถที่มันไม่เสถียรมากเกินไป ถ้าเกิดเป็นในรถที่มันเป็นระบบที่ทำงานได้จริงๆ และผ่านการพัฒนามาทำงานได้อย่างเหมาะสมจริงๆอะครับ ระบบต่างๆที่มันถูกติดตั้งอยู่ในรถเหล่านี้ มันช่วยให้การขับขี่อะมันไม่ต้องเครียดขนาดนั้น ในขณะที่มันช่วยเหลือเราช่วยเตือนเราได้จริงๆอะนะครับ ทัศนวิสัยในการขับขี่ สำหรับเจ้านี่ผมโอ้โห ให้คะแนนสูงเลยครับ เพราะว่ามีความโปร่งในการขับขี่สูงมากๆ ด้วยความที่รถเขามีความโปร่งสูงมากเนี่ย มันทำให้การขับขี่เนี่ยง่ายครับ ง่ายดายจริงๆ เพราะว่าทัศนวิสัยทั้งด้านหน้าด้านข้างดีไปหมด แล้วรวมถึงด้านหลังเองก็คือ ดูเป็นรถยาว แต่ก็เห็นได้ชัดเลยครับ กับกระจกมองหลังเนี่ยคือมองเห็นแต่ว่าเนี่ยพอพูดถึงกระจกมองหลัง ผมไม่ชอบตรงที่เขาไม่ได้เป็นอัตโนมัตินี่แหละ ในราคาระดับนี้หรือในตัวท็อปจริงๆในเกรดท็อป ให้เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติดีกว่านะครับ อันนี้ยังเป็นตัดแสงแบบดั้งเดิมแบบธรรมดาที่เราใช้ปรับระดับขึ้นลงแค่นั้นเอง ก็เลยเออรู้สึกว่าจุดนี้อาจจะยังยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ส่วนวัสดุไม่ว่าจะเป็นพวกเนี่ยหลังพวกบุหลังคาหรือแบบที่ม่านบังแดดพวกเนี้ยครับ เป็นวัสดุในเกรดเดียวกับตัวใน Outback เลยนะครับ เป็นผิวสัมผัสที่ดีอยู่ในพวกรถหรูๆพรีเมียมพรีเมียมอะครับ พวก Accord พวก Camry เนี่ยเป็นวัสดุเดียวกัน ไม่ใช่วัสดุแบบแข็งๆเหมือนรถทั่วไปนะ อืม โดยรวม ใน Forester ใหม่ที่เด่นๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือจริงๆแล้ว feeling การขับเนี่ยเป็นรถที่ผมชอบเลยนะ คือยิ่งมาใช้ชีวิตอยู่กับมันร่วมอาทิตย์เนี่ยต้องบอกว่ารถที่ช่วงล่างดีมากเข้าโค้งดีมากขับดีมากครับ ไม่ได้แรงแบบถึงขนาดที่ต้องพูดถึงว่าประทับใจนะ แต่คือมันไม่ได้อึดอัด แค่นั้นแหละ แต่ก็ถ้าวิ่งในเมืองก็จะกินน้ำมันหน่อยครับ แต่ถ้าวิ่งต่างจังหวัดใช้งานต่างจังหวัดถนนโล่งๆวิ่งเนี่ย สิบสาม สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยมีให้เห็นแน่ๆครับ ก็ถือว่ารับได้นะสำหรับการวิ่งถ้าเกิดใช้งานนอกเมือง แต่ถ้าในเมืองรถติดก็คือนั่นแหละครับ ก็จะ ต้องจ่ายหนักหน่อย ส่วนในห้องโดยสารเนี่ยรถของ Forester เนี่ยจะเป็นแบบ ห้า ที่นั่งนะครับ มันจะไม่เหมือนกับ ในส่วนของ Honda ซี อาร์ วี ซี อาร์ วี เนี่ยเป็นรถในเพื่อนกลุ่มเดียวกันเหมือนกัน แต่ว่า ซี อาร์ วี เขาจะมี สอง ตัวเลือกคือ ห้า ที่นั่งกับ เจ็ด ที่นั่ง แต่ใน Forester มี ห้า ที่นั่งอย่างเดียวก็คือเป็น สอง แถวนะครับ แต่วัสดุของหนังเขาใช้วัสดุค่อนข้างดีนะ เป็นวัสดุที่ผิวสัมผัสดี แล้วก็เบาะหนังนุ่มครับ support หลังดี เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า แปด ตำแหน่งทั้งคู่เลยนะครับ ไม่ใช่ไม่ได้ปรับเฉพาะคนขับ ปรับคนนั่งด้วยนะ เออ อันนี้ให้มาเต็มเลยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่ก็ขัดใจอีกนิดหน่อยครับ ก็คือเวลาล็อกรถเนี่ยกระจกข้างรถคันนี้มันไม่ปรับอัตโนมัติไฟฟ้านะ เราต้องปรับก่อนนะครับ ปรับปิดมันก่อนอัตโนมัติ แล้วก็เวลาเดินออกห่างจากตัวรถเนี่ยรถก็ยังไม่ล็อกนะ ต้องล็อกเองที่รีโมท ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี เต็มระบบนะครับ อ่า แล้วก็สำหรับตัวท็อปนะครับ ถ้าเป็นตัวรองไฟเลี้ยวจะเป็นหลอด แต่ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยไฟหน้าเต็มระบบครับ หมุนตามพวงมาลัยด้วยนะ เวลาเลี้ยวแล้วก็ auto high beam สูงต่ำอัตโนมัติ ไฟท้ายเป็นไฟ แอล อี ดี เหมือนกันครับ เป็นยกเว้นไฟเลี้ยวกับไฟถอยเป็นไฟหลอด แล้วก็มีไฟตัดหมอกหลัง การตกแต่งภายนอกถ้าด้านหลังมองเผินๆเนี่ยแยกไม่ออกกับรุ่นเก่าครับ แต่ด้านหน้าต่างกันชัดเจน ดูมีความทันสมัย ดูสวยงามขึ้นสำหรับผมนะ ผมผมชอบมันมากขึ้น Infotainment กลางที่เป็นจออันนี้เป็น Android Auto Apple CarPlay ขนาด แปด นิ้ว ก็กำลังดีไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปครับ เชื่อม Android Auto ขึ้น Map ขึ้นอะไรเรียบร้อย แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลอ๋อขออภัยครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้เป็นดิจิตอลแหละ มันแสดงผลตรงจอกลางด้านบน แต่ว่าตัวตรงด้านล่างเป็นหมุนนะ ผิวสัมผัสดีครับ แล้วก็เป็นออโต้ แยกโซนซ้ายขวามีแอร์หลังให้ ส่วนมาตรวัดของคนขับเป็นแบบอนาล็อกนะ เป็นเข็มมาตรวัดรอบกับเข็มความเร็ว มีจอ เอ็ม ไอ ดี กลางเล็กๆครับ แต่ว่าจริงๆข้อมูลต่างๆ เขาไปแสดงที่จอกลางด้านบนนั่นแหละ ตรงนั้นนะก็ให้ข้อมูลหลายจุดแล้ว ให้ข้อมูลค่อนข้างดีด้วย สวยด้วย แล้วก็ดีไซน์ผมชอบด้วย สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากผมได้ เอาเจ้า New Forester Model Year สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมาทดลองขับก็เลยโอเคมาอัดคลิปเล่าให้เพื่อนๆฟังกันครับ หรือถ้าใครมีอะไรสงสัยหรือแบบอยากพูดคุยสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วก็ยังไงก็คือช่วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกดแชร์ให้ด้วยก็ดีครับผม ก็คือจะมาพูดจากความรู้สึกจริงๆของการใช้งานยาวๆนะครับ แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังว่ารถแต่ละรุ่นเนี่ยผมชอบตรงไหนตรงไหนที่รู้สึกว่ายังไม่ชอบเท่าไหร่อะไรเงี้ยความคุ้มค่าคุ้มราคาหรือ สมรรถนะของมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ ก็จะมาเล่ามา พูดให้ฟังกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากจะพูดคุยหรือสอบถามหรือสงสัยอะไรตรงจุดไหนเนี่ยคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ถ้าผมผ่านมาได้อ่านคอมเมนต์ผมจะรีบเข้ามาตอบนะครับ ถามได้ทุกเรื่องนะครับ แล้วก็ทั้งเกี่ยวกับรถรุ่นที่ผมนำมารีวิว หรืออยากจะให้ รถรุ่นไหนมารีวิว หรือสนใจอะไรยังไงมีข้อสงสัยต่างๆ เชิงเทคนิคอะไร สามารถทิ้งคอมเมนต์สอบถามไว้ได้นะครับอ่าแล้วผมจะเข้ามาตอบเป็นไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับผม